อย่าอยู่เลยเฮ้ยตายเฮ้ย เฮ้ย ดาว ดาว มาทำไม
เป็นอะไรหรือเปล่า พ่อ
ทำไม
นี่มันเรื่องอะไรกันล่ะจ๊ะ
ลำดวนเริ่มแก่
ทำไมถึงต้องจะฆ่าจะฟันดินแบบนี้ด้วย
เปล่าพ่อไม่ได้ฆ่าไม่ได้ฟัน
ฉันอยากจะรู้ ฉันเห็นกับตาของฉันสองตา
จะให้กินยา ดินกินยายากพ่อบังคับวิ่งหนีมาเมื่อกี้กิ่งไม้มันขวางพ่อจะตัดกิ่งไม้เท่านั้นเอง
แต่ที่ฉันเห็นน่ะฉันเห็นพ่อน่ะกำลังเงื้อดาบจะฟันดินนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ คือจะฟันกิ่งไม้นั่นแหละมันล้มไปกูจะไปรัดตามันเข้าโอ้โถดาวเอ้ยอย่าไปคิดมากมองอะไร มองอะไร
มองคนตอแหลมั้ง
พ่อจ๋า
ลำดวน
ทำไม
ไหนบอกว่าดินไม่สบายพายดินไปกินยาสิไป พายดินไปกินยา
ไปแน่
มันจะได้หาย
ดาวมาหาแม่สิลูก ฟังแม่ดีๆนะลูกนะ
มีอะไรเหรอจ๊ะแม่
ดาวน่ะโตเป็นสาวแล้ว ระวังเนื้อระวังตัวให้บ้าง โดยเฉพาะในบ้านหลังนี้ ไม่มีใครรักแล้วก็ห่วงลูกเท่ากับแม่
แม่
จำไว้นะลูกนะ
บอกว่าพาไอ้ดินไปกินยา
ฉันจะเชื่อแม่กันแล้วกันนะจ๊ะ
ไปดิ
คำก็ไร่ สองคำก็ไร่
อ้าว เนี่ย
ทำไม
ทำไมยืนตรงนู้นกันทำไมต้องมาเกยกันด้วยเท้า
หมั่นไส้ ไอ้แก่ คุณเดช คุณรู้ไว้ซะด้วยนี่อุตส่าห์พูดเพราะแล้วนะ รู้ไว้ซะด้วย ว่าเดี๋ยวนี้ฉันลำดวน ไม่เคยไว้ใจคุณเลย ไอ้สัตว์
แน่รู้ชื่อจริงเธอด้วย บอกให้พายดิไปกินยา ดาว
พ่อจ๋า
ต้องการอะไรที่มาเนี่ยมา
เดี๋ยวกันนะจ๊ะพ่อ
วันนี้ จ้ะ
ที่พ่อบอกว่าไม่มีเรื่องอะไรก็ดีแล้วแต่ดาวสังเกตเห็นดินนะ น้องร้องไห้ทำไมก็ไม่รู้ ฉันน่ะเป็นห่วงน้องจังเลยพ่อจ๋า
ทำไมเลยลูก
ดาวอยากจะขอร้องพ่อนะจ๊ะ
อะ
ถึงอย่างไรนะดินนะก็เป็นน้องของดาวแล้วก็เป็นลูกของพ่อคนหนึ่งให้ความรักและเมตตาดินมากๆเหมือนที่รักดาวได้ไหมจ๊ะพ่อ
ได้จ้าดาวจ้า
และที่ดาวมาหาพ่อวันนี้ ที่วัดนะเขามีงานวัดกันนะจ๊ะ ดาวนะอยากจะมาขอเงินพ่อไปเที่ยวที่งานประจำปีที่วัดนะจ๊ะ
โอ้ได้เลยต้องการเงินงั้นไปเอากับพ่อ
เดี๋ยวก่อนพ่อ
ฮะ
ไปเอาอะไรเหรอจ๊ะ
เอาเงินที่ห้อง
ไปเอาที่ไหน
เอาที่ห้อง
นี่
มาไปเอาเงินที่ห้องแล้วไปแล้ว ไปแล้วดาวนะไปเอาที่ห้องเดี๋ยวให้เยอะๆเดี๋ยวให้เยอะๆเอ้ยทำไม ดาวจ๋า
จ้า
เสียงทำไมอย่างนี้ล่ะจ๊ะ
เป็นหวัด
โอ้โหเป็นหวัดนะ
โดนน้ำค้าง
ไปเอาเงินเนาะไปเอาเงินที่ห้องกันเนาะ
ที่ไหน
ฮะ
ที่ไหน
ในห้องในห้อง
อย่า
ไปกับพี่ไปกับพี่เอ้ยพ่พ่อ
อย่า
เอ้ย ทำไมเสียงตะแม่งตะแม่งแบบนี้วะเมื่อกี้ยังเสียงหวานอยู่เลย
หวัดลงคอ
มือใครวะ มันไม่ใช่มือดาวนะมั้งเฮ้ย เอา
อะไรครับพี่ชาย ครับ ครับผมขอบคุณมาก ครับ ครับโอ้ยพ่อคุณพ่อทุนหัวแล้วเมียให้มา20 บาทให้ทั้งหมดแล้วกลับไปเมียตีตายแล้ว ไก่ก็เห็นตีนงู งูก็เห็นนมไก่ ไอ้แกมะพร้าวพอมันไอ้แกบาดาลอย่างแกมันใช้ไม่ได้ คุณเดช
ทำไม
ฉันรู้ได้ดีแกก็รู้ว่าดาวหรือเป็นอะไรกับแกเป็นแค่ลูกเลี้ยง
อ้าว
นี่แกคิดเอาดาวเป็นเมียอย่างนั้นเลยเหรอ
อะไรแล้วมึงทำไมกูหมั่นไส้เหลือเกินไอ้สันดานนะมัน หมั่นไส้เหลือเกิน
บ้า เล่นบ้าบ้า
ทำไมกูหมั่นไส้มึงอะ
แกจำไว้นะ
ทำไม
ตราบใดยังมีฉันอยู่ในบ้านนี้ แก
ทำไม
จะเอาดาวเป็นเมียไม่ได้
โอ้โห ไปไหนก็ไป
สักวันเราดาว